ผมพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวินิชยชัยครับ วันนี้จะมาพูดถึงกระบวนการดีท็อกนะครับ การล้างสารพิษในร่างกายครับ ปกติในร่างกายมนุษย์เนี่ยครับมีการล้างสารพิษอยู่หลายทางครับ เช่น การล้างสารพิษออกทางปอดถูกไหมครับ ฉะนั้นในบางคนเนี่ยครับเวลาทานแอลกอฮอล์ทำไมถึงมีกลิ่นแอลกอฮอล์ถูกไหมครับ ออกจากปอดเราออกทางลมหายใจ เพราะการดีท็อกหรือการล้างแอลกอฮอล์เนี่ยครับเขาล้างออกทางลมหายใจเป็นหลักส่วนหนึ่งครับ กระบวนการที่สองครับมีการล้างสารพิษออกทางเหงื่อครับงั้นสารอาหารบางตัวเนี่ยมีการขับออกนะครับทางรูขุมขนนะครับของเราได้ แล้วก็บางคนนะครับที่ร่างกายมีความไม่สะอาดขึ้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องกลิ่นถูกไหมครับบริเวณซอกรักแร้นะครับเพราะว่ามันจะขับออกทางต่อมเหงื่อของเราครับ กระบวนการที่สามครับจะขับออกทางระบบปัสสาวะงั้นหลายๆคนครับเวลาทานกาแฟนะครับหรือทานยาบางชนิดนะครับก็จะมีกลิ่นของยาหรือกลิ่นของกาแฟเนี่ยออกทางระบบปัสสาวะได้นะครับ กระบวนการที่สี่ครับมีการล้างสารพิษในผ่านกระบวนการของน้ำเหลืองครับฉะนั้นหลายๆคนครับที่มีแผลบริเวณเท้านะครับก็จะมีต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบเราเนี่ยบวมได้เห็นไหมครับเพราะมีสารพิษหรือว่าเชื้อโรคเนี่ยมารวมกันที่ขาหนีบแต่กระบวนการดีท็อกที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์ครับเป็นกระบวนดีท็อกผ่านลำไส้ใหญ่ขับถ่ายออกทางอุจจาระครับ จริงๆแล้วกระบวนการขับถ่ายของมนุษย์เนี่ยครับเราควรจะต้องมีการขับถ่ายทุกวันถ้าถ่ายได้วันละสองครั้งดีกว่านะครับแต่ถ้ากระบวนการที่เราไม่เกิดการขับถ่ายนะครับมันเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับมันเกิดการคั่งของสารพิษนะครับอยู่ในร่างกายเราเนี่ยปริมาณมากเลยทีเดียวฉะนั้นยิ่งสองวันสามวันบางคนเป็นอาทิตย์ไม่ถ่ายครับมันจะเกิดการอักเสบของตัวลำไส้ใหญ่นะครับเกิดการเชื้อโรคนะครับสะสมในที่สุดครับเขาจะกลายเป็นแผลจากแผลก็จะพัฒนากลายเป็นมะเร็งตามมา นั่นคือสิ่งที่หลายๆคนไม่อยากเป็นใช่ไหมครับวิธีการที่ง่ายที่สุดและดีที่สุดก็คือกระตุ้นระบบขับถ่ายนะครับเพราะนั่นคือกระบวนการในการล้างสารพิษโดยธรรมชาติ และถ้าคนที่ขับถ่ายไม่ดีครับอะไรที่เป็นตัวที่ช่วยนะครับ ทางการแพทย์เนี่ยเขาจะใช้ใยอาหารนะครับหรือเราเรียกว่าไฟเบอร์นั่นเองนะครับไฟเบอร์นี่จะแบ่งออกเป็นสองชนิดครับเป็นชนิดที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนะครับวิธีการทานไฟเบอร์ทั้งสองชนิดเนี่ยดีที่สุดคือควรจะมีทั้งสองชนิดเนี่ยอยู่ร่วมกัน ตัวที่ไม่ละลายน้ำมันจะเหมือนกากใยครับเหมือนไม้กวาดที่ไปกวาดล้างนะครับเอาตะกันนะครับที่สะสมในลำไส้เราออก ส่วนตัวไฟเบอร์หรือใยอาหารที่ละลายน้ำเนี่ยครับเขาจะทำหน้าที่ในการดูดซับสารพิษครับที่ตกค้างอยู่ในร่างกายเอาไปขับทิ้งเห็นไหมครับงั้นวิธีการทานง่ายมากๆเลยก็คือว่าคุณอาจจะทานก่อนนอนก็ได้นะครับเพื่อทำให้มีการขับถ่ายตอนรุ่งเช้าเพื่อไม่รบกวนชีวิตประจำวันนะครับวิธีการทานใยอาหารนะครับยังมีอีกวิธีหนึ่งครับที่น่าสนใจหลายๆคนไม่รู้ครับให้ทานใยอาหารนะครับก่อนอาหารนะครับประมาณสักสิบห้านาทีทำไมทราบไหมครับเพราะเวลาเราทานใยอาหารนะครับก่อนการกินอาหารสักสิบห้านาทีนะครับตัวใยอาหารเหล่านี้เขาจะวิ่งมาที่ตัวลำไส้เล็กเราครับรอพอเราทานอาหารเข้าไปปุ๊บถุงน้ำดีครับจะมีการบีบน้ำดีเพื่อมาเตรียมย่อยอาหารจะถูกตัวใยอาหารเหล่านี้ครับดูดซับเก็บเอาไว้และนำไปทิ้งทางอุจจาระ ทุกๆครั้งครับที่ใยอาหารเหล่านี้ดูดซับเอาน้ำดีไปทิ้งร่างกายต้องสร้างน้ำดีใหม่ กระบวนการสร้างน้ำดีใหม่ออกมาเนี่ยครับร่างกายจะต้องใช้ไขมันเลวนะครับใช้สารพิษที่เก็บไว้ในตับเอามาสร้างน้ำดีเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราได้กระบวนการดีท็อกตับเพิ่มเติมขึ้นนอกจากได้กระบวนการขับถ่ายนะครับตามปกติเห็นไหมครับฉะนั้นถ้าเรากินใยอาหารอย่างเหมาะสมนะครับไม่ว่าจะกินก่อนนอนนะครับกินก่อนอาหารนะครับหรือกินหลังอาหารก็ได้ในการจับอาหารช่วยในการลดน้ำหนักครับถ้าเราทำแบบนี้ได้ผลพลอยได้ที่ตามมาแน่ๆคือช่วยในการลดน้ำหนักให้เราครับช่วยในการลดไขมันในเลือดช่วยในการลดน้ำตาลนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลที่สะสมอยู่ตามเซลล์ต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยในการล้างสารพิษนะครับในร่างกายและสารพิษในตับออกให้เราด้วยครับกระบวนในการดูแลร่างกายนะครับเรารู้กันอยู่แล้วถูกไหมครับว่าหนึ่งเราจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับนอนหลับให้เต็มที่นะครับดื่มน้ำที่มีประโยชน์นะครับแล้วเรื่องสุดท้ายที่สำคัญคือการดูแลระบบขับถ่ายนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลเขานะครับพอเราอายุมากขึ้นระบบขับถ่ายก็จะเริ่มมีปัญหาที่เราเคยถ่ายกันทุกวันนะครับถ่ายวันละครั้งถ่ายวันละสองครั้งก็จะเริ่มไม่ถ่ายกลายเป็นสองวันสามวันนะครับหรือเป็นอาทิตย์ค่อยขับถ่ายครับโรคต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังในตอนต้นก็จะมาตามหาเรานะครับและในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนป่วยนะครับดูแลเขาตั้งแต่วันนี้ก่อนที่เราจะป่วยกันครับ